Input R O L นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่ตำแหน่งการวางของเป้านะคะ ว่าอยู่ในระยะเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะใส่กันที่ ศูนย์ เมตรค่ะ เพราะเรานะคะได้นำเป้าปริซึมนะคะ มาวางในตำแหน่งด้านหน้าของวัตถุค่ะ จากนั้นค่ะให้กด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ Input Forward เอช ดี นะคะ ให้เรานะคะใส่ระยะห่างของเป้าปริซึม ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งสาธิตการใช้งานโปรแกรม DIST OFFSET ค่ะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง TotalStation ยี่ห้อ TOPCon รุ่น GM ห้าสิบสอง ค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เซตค่าตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม Offset นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มวัดระยะหมายเลขหนึ่งค่ะ จากนั้นค่ะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่สองค่ะโปรแกรม Offset นะคะจะอยู่ตรงกับ เอฟ หนึ่ง ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ โปรแกรม Offset นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมดนะคะ สี่ รูปแบบนะคะ และคลิปวันนี้นะคะ เราจะสาธิตกันที่ DIST OFFSET ค่ะ ให้เรากดเข้าที่ เอฟ สอง ค่ะ สำหรับโปรแกรม DIST OFFSET นะคะ เราจะใช้ในกรณีที่เรานะคะ ไม่สามารถทำการรังวัดนะคะ ไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ แต่เรานะคะจะทำการรังวัดนะคะ ไปยังเป้าปริซึมแทนนะคะ ที่นำมาวางในตำแหน่งด้านหน้านะคะ ด้านซ้ายหรือด้านขวาของวัตถุแทนนั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ Input R O L นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่ตำแหน่งการวางของเป้านะคะ ว่าอยู่ในระยะเท่าไหร่นะคะคลิปนี้นะคะเราจะใส่กันที่ ศูนย์ เมตรค่ะ เพราะเรานะคะได้นำเป้าปริซึมนะคะ มาวางในตำแหน่งด้านหน้าของวัตถุค่ะ จากนั้นค่ะให้กด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ Input Forward เอช ดี นะคะ ให้เรานะคะใส่ระยะห่างของเป้าปริซึมกับวัตถุนะคะ ว่าระยะห่างอยู่ที่กี่เมตรนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่ง เมตรค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะและให้เรานะคะเล็งตัวกล้องค่ะไปยังเป้าปริซึมค่ะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะ ตัวกล้องนะคะก็ได้คำนวณค่าระยะราบของวัตถุมาให้เราแล้วนะคะ ดูที่ค่า เอช ดี ค่ะจะอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ เก้าสิบหก เซนสี่มิลค่ะ หากเราต้องการดูค่าอื่นๆนะคะ ให้กดที่ปุ่มวัดระยะค่ะ วี ดี นะคะก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งค่ะ เอส ดี นะคะก็จะเป็นค่า slope นะคะ หรือค่าความลาดชันของเรานั่นเองค่ะ เรายังสามารถเรียกดูค่าพิกัดณจุดนั้นได้นะคะ โดยกดที่ปุ่มวัดค่าพิกัดค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นค่าพิกัด เอ็น อี แซด ในจุดที่เราทำการรังวัดนั่นเองค่ะ หากเราต้องการทำการรังวัดในจุดถัดไปนะคะ ให้กด next เทียบ หนึ่ง ค่ะ และสามารถทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม DIST OFFSET นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านจะตั้งในศูนย์การค้าสัมภากรเพชรรังสิตคลองสองนะคะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามนะคะ และยังสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ